ป๊าดพี่น้อง เบิ่งเห็ดอันนี้ ว้าว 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 หลาย หลายขนาด โอ้โห คล้ายกับเห็ดปลวกเลยจ้ะพี่น้อง เอาสะอึกจ้ะ ป๊าดพี่น้อง เอาแดดส่อง หลายคักอีหลีจ้ะ ปะโถ ปะโถ หม่องนี้เคยเห็นเห็ดอันนางฟ้านางรมจ้ะ เข้ามาเบิ่งบ่มี จะมีแต่เห็ดตัวนี้ มากมายก่ายกอง โอ้ my god บ่ฮู้ว่าเห็ดอะไรนะคะ เห็ดอีหยังเนาะ งามปอเลาะแท้จ้า เห็นไหม อยู่เทิงต้นไม้ใหญ่พี่น้อง งามงาม อยากเอื้อมก็เอื้อมไม่ถึงจ้า ไม่เป็นไร ไม่เอา พี่น้องเห็นไหมคะ เบิร์ด เบิร์ดโพริพัว มันเฒ่าแล้ว มันหมดอายุ มันหล่นลงมาปาบเลยจ้ะ มันมีอีกหนึ่งดอก นั่นๆๆ ดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง ดอกงามงาม อุ้ยโตย อุ้ย พุ้นอีกดอกหนึ่งอยู่สูงสูงจ้ะ สูงขึ้นไป ดอกนั่นดอกน้อย แต่ดอกเนี่ย เบิ่งพี่น้อง ดอกท่อขนมปังปอนด์นะจ๊ะ เห็นปะ เอาบ่ถึงอะพี่น้อง เอื้อมไม่ถึง เอื้อมไม่ถึง ต้องเอาไอ้เสียมมาเซาะเอา ได้อีกดอกน้อยข้างบนพุ้น เอาบ่ถึงแน่นอนจ้ะ อันนี้สามารถเอาเสียมเอามีดมานั่นได้เลย เพราะท่านนี่นานคักเด้พี่น้อง นี่กำลังเป็นสาว เดี๋ยวไปเบิ่งอีกจ้ะพี่น้อง ไปเบิ่งอีก โอ้ย my god แหงนขึ้นแหม โอ้ย อันนี้เขาสิเกิดปีต่อปีนะจ๊ะ ออกไปหันได้บ่นอ ไหน มองเห็นเห็ดอะไรบ่ฮู้พี่น้องนี่ เหลืองอ่อยหอยอยู่นี่ คือว่าบ่ได้นั่นนี่พี่น้องนี่ อ๋อ เห็ดดิน เห็ดดิน บ่ได้ตั้งใจมาเก็บเห็ดพี่น้อง ขับรถผ่านก็เลยมองเข้ามาเห็น โอ้ มองเข้ามาเห็น โอ้ นี่มันเห็ดนี่ เห็ดแบบแรกๆเลย โอ้ หลายดอกนี่ เห็ดพวกนี้ ว้า พี่น้อง อันนี้เห็ดหลาย เห็ดหลายมาก แต่ว่าบ่ฮู้เห็ดหยังนะพี่น้องดู ว้าโธ่ บ่ฮู้เห็ดอะไรนะคะ ป๊าด พี่น้องดู มันขึ้นเป็นแถวเป็นแนว มากอะพี่น้อง มากมาย นี่ เห็ดตัวนี้กำลังเกิดอย่างคักเลยจ้ะพี่น้อง นั่น ป๊าด หลาย แต่บ่ฮู้ดอกค่ะพี่น้อง คือสิกินบ่ได้ดอก ต้องเป็นเห็ดพิษแน่ๆ ป่านี่บ่เคยแวะจ้ะ แค่ขับรถผ่าน อู้ย ข้างในน่ะขาวจนผ่านเลยพี่น้อง จักเห็ดอีหยังนะ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน โอ๊ย ย่างบ่ได้ ป๊าด พี่น้อง ขาวจันพานอยู่ เห็ดอะไรบ่ฮู้ เห็ดมากมายก่ายกอง แต่บ่ฮู้จักเด้อจ้ะ หลากสี ป๊าด พี่น้องเอ้ย นี่ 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 พี่น้อง ดอกใหญ่ใหญ่ มีดก็บ่เข้ามาจ้ะ เฮ้ย นี่เพิ่นเอิ้นเห็ดหมอกแน่ๆ เลย นี่ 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 แม่นพี่น้อง ดอกใหญ่บอกเต ใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย นะ หลายพร้อมนี่พี่น้องเนาะ ขาวจันพานเลยค่ะ โอ้โห มีหลากสีนี่พี่น้อง หลากหลายชนิด ว้าว เห็ดอีหยังเนาะ เห็ดอะไรนะเธอ แล้วพวกเนี้ยพี่น้องดู น่าจะเป็นตระกูลเห็ดพิษแน่ๆ เลยนี่ นะ เออ คล้ายๆ กับพวกเห็ดอันนั้นไหมพี่น้องดม อ้ายพี่น้อง คล้ายๆ กับเห็ดแชมปิญอง หลายอ่ะพี่น้องขาดู หลายคัก กำลังขึ้นพุ้นล่ะ ป๊าด พี่น้องเอ้ย หลายแฮงพี่น้อง นู่น ตา น่าสิเป็นเห็ดพิษนะคะ บ่น่าสิเป็นเห็ดกินได้นะ โอ้ มาโคตรหลาย โอ้ พี่น้อง ข้อยว่าข้อยเจอเห็ดอัน ข้อยคิดว่าน่าจะเป็นพวกเห็ดร่มนะคะ เห็ดร่ม ไหนดูสิ ข้อยบ่เคยเก็บอ่ะพี่น้อง บ่แม่น เป็นคู่เหมือนแน่ๆ พี่น้อง เป็นคู่เหมือนแน่ๆ เลยจ้ะ เพราะว่าเห็ดร่มสิมี นี่ นี่พี่น้อง กำลังขึ้นเต็มเลย เอ้า อันนี้เห็ดหมอกนี่พี่น้อง นี่เห็ดหมอก ห่วย เห็ดคือหลายแถวในนี่แหม ป๊าด พี่น้องดูเห็ดหมอก หอมหอมนะจ๊ะ หลายๆ ประเทศเขาเจ้าก็กินนะพี่น้อง หอมหอมพี่น้องเอ้ย นั่น เต็มไปหมดเลยจ้ะ ป๊าด พี่น้องเอ้ย เต็มป่าเลยพุ้นล่ะ ว้าว เห็ดร่ม แต่ว่าบ่แม่นเห็ดร่มขาลายที่เขาเจ้าเพิ่นบอกว่ามันมีขาลายไหมพี่น้อง ปื๊ด พี่น้อง เห็ดหมอกหลาย เป็นหมู่เจ้าเป็นจั่งใด เวียนหัวบ่ เนี่ย เห็นบ่พี่น้อง โอ้ ข้อยก็มาแต่โตพี่น้องเอ้ย ข้อยบ่มีแนวมาใส่ หลายคักหลายแน่จ้ะ ว้าว พี่น้อง ป่านี่มีแต่เห็ด นี่ยังมันงามหายพี่น้องเอ้ย พุ้นล่ะ ป๊าดโถ โอ้ย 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 มีแต่ขับรถผ่านค่ะ บ่เคยมาเบิ่งเลยพี่น้อง โอ้ พุ้นล่ะ ว้าว หลายคักหลายแน่พี่น้องจ๋า โต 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 ป่าที่บ่แวะบ่เข้านี่แฮงหลายเห็ดตัวนี้ โอ้